ครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับเรื่องราวดีๆจากท่านดร.วิสุทธิ์จันทวิทยสุดนะครับเราจะนำความรู้ที่มีสาระนะครับนำมาเสนอต่อท่านผู้ชมนะครับวันนี้นะครับเรามาเสนอในเรื่องจุลินทรีย์นะครับก็เป็นสาระความรู้อีกด้านหนึ่งที่ท่านดร.อยากจะนำมาเสนอให้ท่านผู้ชมนะครับขอเรียนถามท่านครับจุลินทรีย์นี้คืออะไรครับ
ดีครับจุลินทรีย์เนี่ยส่วนใหญ่คนได้ยินคนจะกลัวนะครับแต่จุลินทรีย์เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กๆนะครับเราแทบมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะครับอาจจะเห็นเป็น
ครับ
เมื่อแล้วเขาแตกออกมาเป็นเส้นใยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ตัวของเขาเห็นขนาดเล็กมากนะครับ
ครับ ครับ
สิ่งจุลินทรีย์เหล่านี้นะครับมีอยู่หลายหลายกลุ่มนะครับมีทั้ง
ครับ
ที่เรากลัวๆกันนะไวรัสนะครับเป็นโรคไวรัสจะเป็นโรคเอดส์จะเป็นหวัดจะเป็นอะไร
ครับ นั่นหมายถึงว่าจุลินทรีย์นี่คือแบคทีเรียหรือเชื้อโรคใช่ไหม
อ๋อไม่ครับมันมีทั้งจุลินทรีย์เนี่ยมันแบ่งออกเป็นหลายหลายตัวนะตัวที่เล็กที่สุดไวรัสนะครับแล้วก็มาแบคทีเรีย
ไม่ใช่ ครับ อืม อืม
แล้วก็มาเชื้อยีสต์
ครับ
นะครับยีสต์ที่เอามาทำข้าวหมากเอามาทำเหล้านะเชื้อราที่เราเห็นเป็นขึ้นเป็นเส้นใยที่เวลาอาหารบูดอาหารนะครับ
ขนมปังขึ้นมามีลานะฮะ
เหมือนกันครับผม นะครับรวมๆแล้วเนี่ยจุลินทรีย์มีอยู่ 5-6 แสนชนิดปัจจุบันนี้
โอ้โห
ผมว่าน่าจะคัดแยกจริงๆเนี่ยเป็นได้ถึงเป็นล้านชนิดแล้วนะครับ
ครับ
ไวรัสนี่เดี๋ยวนี้ค้นพบกันเป็นแสนแสนชนิด
อืม
แบคทีเรียนี่ก็เป็นแสน
ครับ
นะครับยีสต์นี่ 2-3 หมื่นเชื้อรานี่ประมาณ 200,000นะครับเยอะมากๆนะครับแต่เราจะทำไงครับ
ครับ
มี ทั้งจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์
ครับ
มีทั้งจุลินทรีย์ที่เป็นโทษ
อืม
มีทั้งจุลินทรีย์อยู่กับสิ่งแวดล้อมช่วยย่อยสลายอันนี้ไม่เป็นโทษไม่มีประโยชน์
ครับ
นะครับแต่คือไม่ใช่เป็นโทษไม่มีประโยชน์ไม่เป็นโทษไม่มีประโยชน์สำหรับคนแต่มีประโยชน์อาจจะมีประโยชน์สำหรับสิ่งแวดล้อมนะครับ
ครับ ครับ
เรามาพูดถึงว่าจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ดีกว่านะครับสำหรับคนเราทำนะครับจุลินทรีย์มีประโยชน์ก็คือ
ครับ
สามารถช่วยอันที่หนึ่งนะครับ จะเอามาใช้ภายนอกหรือจะเอามาใช้ภายในนำมากินภายในนะครับ จุลินทรีย์จะช่วยอันที่หนึ่งนะครับอาจจะเพิ่มความสามารถในการย่อยได้
ครับ
นะอันที่สองนะครับจุลินทรีย์มี ผลิตสารที่มีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อโรค
ครับ
นะครับซึ่ง สามนะครับจุลินทรีย์ที่มี สามารถผลิตสารที่มีฤทธิ์เป็นยาซึ่ง
อืม
ปัจจุบันยาต่างๆเยอะแยะมากมายที่เรารู้ในท้องตลาดนะครับเราเคยใช้เนี่ย
ครับ
จะเป็นเตตราไซคลินจะเป็น แอมม็อกซิซิลลินเป็นยาเยอะแยะมากมายก็ผลิตจากจุลินทรีย์
จุลินทรีย์ครับผม
ครับผมนะครับ
เพราะฉะนั้นจุลินทรีย์ที่จะเป็นประโยชน์ ก็ต้องมีที่มาที่ไปนะครับแล้วท่านจะมีวิธีไหนครับที่ท่านจะเลือกเอาจุลินทรีย์ที่ดีที่สุดเป็นประโยชน์ที่สุดมาใช้ครับ
ครับ โอเค อันนี้ผมแนะนำนะครับจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์นะครับมีที่นำมาใช้ประโยชน์จริงๆในสิ่งมีชีวิตเนี่ยโดยเฉพาะในคนนะครับมีอยู่ไม่อาจจะเป็นแค่หลักพัน
ครับ
ชนิดเท่านั้นเองนะครับแล้วผมอยากให้แยกลงมาอีกนะครับ ควรจะเป็นพวกจุลินทรีย์กลุ่มนมเปรี้ยว
อืม
เป็นหลัก
ครับ
นะครับและยีสต์นะครับเป็นยีสต์นะครับเป็นเชื้อยีสต์นะครับ จุลินทรีย์กลุ่มนมเปรี้ยวเนี่ยก่อนจากนี้ก็มีเอามาทำเป็นสินค้าในท้องตลาดเยอะแยะมากมายนะครับอีกอันหนึ่งที่เอามาใช้เพื่อเนี่ยเกี่ยวกับ
ครับ
การถนอมอาหาร
อืม
จุลินทรีย์ที่ใช้ในการถนอมอาหารนะครับเอามาผ่านกระบวนการหมักดองช่วยฆ่าเชื้อโรคช่วยทำให้อาหารเก็บได้นานขึ้น
ครับ
นะครับ จุลินทรีย์กลุ่มนมเปรี้ยวอันนี้ต้องอยากให้พยายามคัดเลือกคัดแยกกันอีกทีหนึ่งนะครับ ปัจจุบันในวงการทางวิทยาศาสตร์เขาเรียกว่าเป็นโปรไบโอติกนะเป็นจุลินทรีย์ที่ใช้ช่วย
อืม
ทำให้ร่างกายเนี่ยสร้าง สารที่มีประโยชน์นะครับและปกป้องเชื้อโรคที่จะเข้ามา ในทางระบบทางเดินอาหารของเรานะครับ
ครับ
แต่ผมอยากเรียนได้อีกอันหนึ่งนะครับอันนี้เป็นความ ที่ต้องน่าสังเกตอีกอันหนึ่งนะครับว่าจุลินทรีย์นมเปรี้ยวชนิดใด นะครับมีประโยชน์จริงๆนะครับ
ครับ
เพราะว่ามันมีหลายหลายชนิดที่ขายในท้องตลาดนะครับอาจจะเป็นกลุ่มแลคโตบาซิลลัสก็ไม่รู้ตั้งหลายสปีชีส์จะแลคโตบาซิลลัสเคคาเซอีเทอร์โมฟิลัสแอซิโดฟิลัส เบฟิโดแบคทีเรียมสเตปโตคอคคัสเยอะแยะมากมายนะครับที่ขายอยู่ท้องตลาดที่เป็นจุลินทรีย์นมเปรี้ยว แต่ต้องดูลงไปให้ลึกกว่านั้นนะครับว่า จุลินทรีย์เหล่านั้นทนกรดในกระเพาะอาหารเราได้หรือเปล่า
อืม
นะครับเพราะ ร่างกายของคนเรานี่นะครับกับส่วนกระเพาะอาหารเนี่ยถือเป็นแหล่งที่โทษทนมากๆเพราะเอนไซม์โทษครับเอนไซม์กับสารกรดเนี่ยกรดไฮโดรคลอริกกรดเกลือเนี่ยที่ปล่อยเข้ามาในกระเพาะอาหารเนี่ย ทำให้ค่าความเป็นกรดด่างในกระเพาะอาหารเนี่ยลงมาต่ำมากๆนะครับถึง 1.5 ถึง 2.5
นั่นหมายถึงกระเพาะอาหารมีความเป็นกรดอยู่มาก
สูง
โอ้สูงครับ
สูงมากๆจัดเลยนะครับ จุลินทรีย์ผมเรียนได้เลยนะครับกลุ่มที่เป็น แลคโตบาซิลลัสเบฟิโดแบคทีเรียมนะครับหรือแม้สเตปโตคอคคัสนะครับ
จะอยู่ได้นานไหมฮะถ้าเข้าไปในร่างกาย
เฉลี่ยของเขาเนี่ยนะครับจะทนกรดได้ประมาณ 5.5
นี่คือที่ท่านกล่าวเมื่อกี้คือ 1.5
พวกนี้ผมเรียนได้เลยนะครับ
โอ้โหกดมากนะฮะ
ทำไมเวลาคุณกินเข้าไปเนี่ยนะครับ ถ้ามันทนกรดได้ คุณต้องสามารถเก็บได้ในอุจจาระ
อืม
นะคือดูเลยแล้วว่าลอง test ดูนะครับจะอยากรู้ว่าจุลินทรีย์ตัวไหนที่คุณกินแล้วมันเก่ง
ครับ
มันเจ๋งนะครับกินเข้าไปคุณเก็บอุจจาระลงไปให้หมอตรวจดูให้ที่ทางเทคนิคการแพทย์ตรวจดูว่าเชื้อไอ้นั่นน่ะที่กินเข้าไปเนี่ยมันมีเหลืออยู่ในอุจจาระหรือเปล่า
อืม ครับ ครับนั่นแสดงว่าไม่ตายเสียก่อน
ถ้า ถูกต้องครับมันจะถึงทำประโยชน์ให้มันถึงจะช่วยควบคุมในระบบทางเดินอาหารคุณได้
และยังอยู่ อืมครับ
แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ว่ากินจุลินทรีย์นมเปรี้ยวแล้วไม่มีประโยชน์เลยนะครับ
ครับ
จุลินทรีย์เนี่ยผมเรียนได้เลย แทบ ที่พูดมาทั้งหมดก่อนหน้านี้คือตายไป 99.999% เลยนะ
ไม่เหลือรอดและไม่มีประโยชน์
กินเข้าไปล้านตัวเนี่ยอาจจะเหลือรอดเป็นหลักร้อยนะ
โอ้โหครับ
เก็บเข้าไปในอุจจาระเนี่ยบางที ศูนย์เป็นศูนย์ไม่เจอก็คือตายหมดนะครับ
ครับ นี่คือในเชิงวิทยาศาสตร์ที่มีการพิสูจน์
ครับ ถูกต้องครับแต่ได้ประโยชน์จากอะไรครับจากการกินนมเปรี้ยวเนี่ยคือได้ประโยชน์จากกรดนมเปรี้ยวที่จุลินทรีย์ผลิตออกมานะครับแล้วก็ยังมีพวก
ครับ อืม ครับ
lactic acid บางตัวที่ข้อดีคือเขาผลิต ตัวสาร ที่มีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อนอกจากกรดนมเปรี้ยวแล้วนะครับ
ครับ อืม
ก็คือทำเนี่ยเอามาใช้ประโยชน์ในร่างกายเราได้ แต่ผมเรียนได้อีกอันหนึ่งนะครับผมอยากให้ทุกคนหันมองย้อนกลับไปที่เมื่อกี้ผมพูดตั้งแต่แรก
ครับ
นะครับมันมีจุลินทรีย์ กลุ่ม lactic acid คือกรดผลิตกรด นมเปรี้ยว
บางชนิด
ที่ใช้บางชนิดที่ใช้ในการถนอมอาหาร
อืม
พวกนี้แหละเป็นจุลินทรีย์ที่ทน กรดได้ สูงมากๆนะครับ
อืม
pH ต่ำๆเขาก็อยู่ได้ดูได้เหรอกินเข้าไปเก็บได้ในอุจจาระ
ครับ
นี่คือจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์จริงๆ
ครับประเด็นนี้สำคัญนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าท่านดร.วิสุทธ์ได้ให้นะครับ ข้อมูลว่าจุลินทรีย์นะครับมีมากมายและก็บางชนิดก็จะสามารถทนอยู่ในภายใต้สภาวะที่มีความเป็นกรดนะครับนี่คือประโยชน์ที่ท่านจะนำมาใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ใช่ไหมครับและสิ่งเหล่านั้นทราบว่าท่านก็ได้มีการวิเคราะห์และค้นหาเจอแล้ว
ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นอยากจะโฟกัสไปนะฮะว่าคือมนุษย์มีความต้องการจุลินทรีย์แล้วนะฮะเราจะเลือกนะครับในการที่จะบริโภคนะครับในลักษณะของจุลินทรีย์ที่อยู่ในรูปแบบต่างๆที่ท่านได้กล่าวไว้นะครับเราจะมี
อืม ครับ อ๋อ
แนวคิดในการที่จะเลือกมาบริโภคอย่างไรครับกลุ่มจุลินทรีย์
โอเคครับ จุลินทรีย์นะครับถ้าเราหวังประโยชน์ จากที่เป็นกลุ่มที่เป็นจุลินทรีย์นมเปรี้ยวนะครับ
ครับ
อันนี้ผมเรียนอันหนึ่งนะครับจุลินทรีย์นมเปรี้ยวเนี่ยไม่ใช่อย่างที่เรียนมีประโยชน์นะไม่ใช่ว่าไม่มีประโยชน์นะครับแต่เวลาเอาไปช่วยในการ
ครับ
protect ในการป้องกันเรื่องระบบทางเดินอาหารหรือท้องเสียคุณเนี่ยคุณต้องกินในปริมาณที่เยอะและกินให้อย่างรวดเร็วก็คือเหมือนคล้ายๆกระดกอ่ะคล้ายๆกรอกทีอย่างให้มันลงมาให้เร็วที่สุดนะครับให้ผ่านลงไปมันถึงจะมีเชื้อติดเข้าไปอยู่นะถ้าคุณไปซื้อมาจุลินทรีย์
อืม ใส่ตู้เย็นไว้สัก3 วัน 5 วัน
ครับผมกินขวด100 ซีซี200 ซีซี ผมการันตีเลยตายหมดนะคุณต้องกินทีเป็นลิตร
อืม ครับ
นะครับพวกนั้นต้องกระดกทีเป็นลิตรนะให้มันไปแล้วลงไปให้เร็วผ่านกระเพาะลงไปถึงข้างล่างมันถึงจะพอเหลือเชื้อ
อืม ครับ
ผ่านมาอยู่แล้วได้ประโยชน์นะครับ แล้วพวกจุลินทรีย์นมเปรี้ยวเนี่ยนะครับมันมี
เก็บไว้ได้นานไหมท่านครับ
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับสังเกตดูครับ ที่เป็นเขามีขายอยู่2รูปแบบนะครับอันที่1นะครับ
อืม
บรรจุในขวดใหญ่ๆเขียนว่านมเปรี้ยวนะครับ
นั่นก็ส่วนหนึ่งครับ
นมเปรี้ยวอันนั้น อย่า ไปเชื่อเขานะไม่มีจุลินทรีย์อยู่ในนั้น
ครับ
นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่จะทำเป็นขวดเล็กๆนะครับขวดเล็กๆ100 ซีซี 200 ซีซีนะอันนั้นจะ
จะมี
มีอายุแค่ประมาณ5วันถึง7วันเท่านั้น
คือมีจุลินทรีย์
มีจุลินทรีย์
แต่ว่าระยะเวลา
แล้วเวลาจะเก็บได้สั้นนะครับอาจจะเป็นทั้งนมเปรี้ยวแบบข้นๆอันนั้นก็ประมาณเนี้ย5วัน7วันนะครับแต่ถ้าเป็นขวดใหญ่ๆส่วนใหญ่เนี่ยนะครับเป็นนมที่เขาผสมใช้กรดนมเปรี้ยวผสมลงไปแล้วเอาไปผ่านกระบวนการ
สั้นๆครับ ครับ
sterile
อืม
หรือพาสเจอไรส์
ครับ
ไม่มีจุลินทรีย์
ครับ
lactic acid นะครับ
คือจุดประสงค์ของการที่จะบริโภคนมเปรี้ยวนะครับนะในหลักการของท่านนะครับคือจะดื่มหรือจะใช้บริโภคเพื่ออะไรฮะในร่างกายความต้องการนะ
อ๋อ ก็อย่างที่เรียนนะครับ ที่เราทาง พยายามส่งเสริมเรื่องการกินนมเปรี้ยวเนี่ยนะครับก็คือวัตถุประสงค์อยากจะให้คนได้รับเรียกโปรไบโอติกจุลินทรีย์ที่ดีใช้ในให้เข้ามาอยู่อาศัยในระบบทางเดินอาหารนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราไปกินอาหารจากในบ้านที่เราซื้อมานะครับหรือกินข้างนอกเนี่ย
อืม ครับ
มันมีการปนเปื้อนของเชื้อโรคเยอะมากเดี๋ยวนี้นะครับ
อืม ครับ
นะครับแล้วส่วนใหญ่เชื้อโรคเช่นโรคท้องเสียท้องร่วงโรคไทฟอยด์เนี่ย เชื้อเหล่านั้นจะไม่ค่อยทนกรด
อืม
นี่คือเหตุผลว่าพอเรากินกรดนมเปรี้ยวนะครับหรือจะกินจุลินทรีย์นมเปรี้ยวเข้าไปก็จะช่วย protect ไอ้เรื่องท้องเสียท้องร่วงได้นะครับแต่ในต่างประเทศเนี่ยจะแตกต่างอีกนิดหนึ่งนะครับ
อืม
นอกจากที่เขาบอกกันว่าในบังกาเลียนะครับมี แลคโตบาซิลลัสบูการิคัสที่ดีนะครับแต่ในยุโรปจริงๆเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยฝรั่งคุณสังเกตดู ครับ พวก ผิวขาวพวกฝรั่งนี่นะครับเข้ามาในต่างประเทศเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้ซื้อนมเปรี้ยวมากิน
ครับ
นะครับเขาใช้อะไรครับเขาจะขอเวลาไปกินอาหารที่ไหนก็ช่าง ขอมะนาวมาหนึ่งครึ่งลูก
ครับ
นะครับ บีบมะนาวอันดื่ม
มีความเป็นกรดใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับเพื่อให้ลำไส้เราเป็นกรดมากขึ้น
อ่า อืม
และไอ้เชื้อโรคท้องเสียท้องร่วงเนี่ยก็จะไม่รีบเจริญเติบโตไม่ทำให้เกิดท้องเสียท้องร่วง
ครับ ครับ
นะครับ
นี่เรากำลังจะให้ข้อมูลเป็นการ เขาเรียกว่าโฟกัสนะครับในระบบทางเดินอาหารหรือระบบย่อยนะครับควรจะต้องมีจุลินทรีย์เข้าไป
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับคือมีกับไม่มีนี่ต่างกัน
ใช่ครับ
นะครับคือไม่มีก็จะเกิดปัญหาโรคหรือเกี่ยวกับโรคกระเพาะหรือว่า
เพราะว่าเชื้อโรคชนิดอื่นพอลงไปเนี่ยนะถ้าเราไม่ทำเตรียมให้ลำไส้มีฤทธิ์เป็นกรดที่สูงเนี่ยนะครับ เชื้อโรคเข้ามาเขาก็เจริญเติบโตและข้อแตกอีกอันหนึ่งคือเป็นความมหัศจรรย์ของ ขั้วบวกกับขั้วลบนะครับลำไส้เราเนี่ยนะครับเขาเรียกมีขนออกมาเขาเรียกวิลไลนะครับที่ประจุของที่ขนของวิลไลเนี่ยมีประจุบวก
ครับ อืม อืม
นะครับแต่เชื้อโรคเนี่ยท้องเสียท้องร่วงเนี่ยก็เรียกแบคทีเรียแกรมลบ
ครับ
ประจุลบ
อ่า
พอเข้าไปปุ๊บมันพอไปเข้ามา5ตัว10ตัวนะมันจะไปเกาะติดที่ขน
ครับ อืม
ของลำไส้เราแล้วมันก็จะดูดกินอาหารเป็นเหมือนพวกพาราสิตอ่ะ
ครับ ครับ
พวกไอ้พยาธิอ่ะนะ
ครับ
ดูดอาหารแล้วก็ปล่อยสารพิษออกมานี่เหตุผลว่าทำไมมันก็เจริญเติบโตอย่างรวดเร็วแล้วก็เราถึงท้องเสียท้องร่วง
อืมนี่คือสาเหตุที่ชัดๆนะครับท่าน
ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากล่าวมาอยากให้เป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมก็คือท่านจะแนะนำอย่างไรครับในเรื่องของจุลินทรีย์ว่า
อ๋อ อันนี้ผม
ความต้องการของร่างกายเนี่ยเราจะใช้แบบพอดีพอดีหรือน้อยไปมากไปเนี่ย
อ๋อ
จุลินทรีย์เนี่ยเราจะ
ก็คืออันนี้ผมแนะนำนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับ
ยังไงฮะ
เราก็ หาจุลินทรีย์กลุ่มที่เป็นกลุ่ม lactic acid กลุ่มนมเปรี้ยวที่ดีนะ
ครับ
ถ้าเราพยายามสืบหาแหล่งที่จุลินทรีย์กลุ่มไหนที่ทนกรดได้ดีที่สุดนะครับ
ครับ
แล้วต้องไม่ใช่ทนกรดอย่างเดียวเขาต้องผลิตสารที่มีประโยชน์ให้กับร่างกายเราด้วยนะครับ
อืม
อันนี้ผมเรียนย้อนกลับมานะครับที่เราไปศึกษาใช้ความรู้ความเชี่ยวชาญมาเนี่ย20 กว่าปีที่เราได้จุลินทรีย์กลุ่มนมเปรี้ยวที่เราคัดแยกมาจาก
ครับครับ
กลุ่มที่ช่วยถนอมอาหารนะครับเขามีความสามารถในการผลิต
ครับ
กรดนมเปรี้ยวได้สูงมากและทนกรด
อืม
ได้จัดมาก
ครับ
นะครับและนอกจากนั้นเขายังผลิตสารที่มีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อโรค
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นเชื้อโรคที่รุนแรงเลยจะเป็นโรคไทฟอยด์โรคอหิวานะครับโรคท้องเสียท้องร่วงได้เป็นอย่างดี
ครับ
ผมอยากแนะนำลองให้ศึกษานะครับเข้าไปถ้าคนที่เล่นผ่านอินเทอร์เน็ตแล้วลองค้นคว้าดูว่าจุลินทรีย์นมเปรี้ยวกดได้ดี
ครับ
ผมคิดว่าก็น่าจะเห็นอะไรที่มีประโยชน์กับเขานะครับ
ครับท่านผู้ชมครับนี่คือความรู้ที่ชัดเจนนะครับท่านดร.วิสุทธิ์จันทวิทยาสุดนะครับได้ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมอีกหนึ่งเรื่องนะครับคือเรื่องของการเลือกจุลินทรีย์เพื่อจะใช้ประโยชน์กับร่างกายมนุษย์นะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมถ้าติดตามชมรายการ Enzyme For Life นะครับอย่างต่อเนื่องก็จะได้รับประโยชน์ที่มากมายนะครับติดตามชมรายการของเราเป็นระยะนะครับเราจะนำเสนอข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในตอนต่อๆไปนะครับ